สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันทุกวันกับซีรีส์วาไรตี้ชีวิต ด้วยเรื่องราวที่หลากหลายสามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่องความคิดที่งดงาม จะดึงดูดแต่สิ่งที่ดี ผู้ฟังทุกท่านครับ มนุษย์เรามีความคิดที่หลากหลายอาทิเช่น คิดบวก คิดลบ คิดสร้างสรรค์ คิดทำลายล้าง คิดไม่ดี คิดฟุ้งซ่าน คิดที่จะสู้ คิดที่จะทำมาหากิน คิดที่จะช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนผู้คน คิดบ้าๆ เป็นต้นครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้ว่าจินตนาการมีค่ายิ่งกว่าความรู้ จินตนาการก็คือความคิดที่มองเห็นภาพ สามารถปรุงแต่งในทิศทางที่ดีเพื่อทำให้จิตเป็นสุขได้ครับ จึงมีผู้คนมากมายที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้ เริ่มต้นวิถีชีวิตของตัวเองด้วยการมีจินตนาการ และหลังจากนั้นก็ควบคุมบริหารดูแลความคิดของตน ในโลกยุคปัจจุบันยังมีผู้คนมากมายครับ ที่มีความคิดที่แตกต่าง ทั้งคิดบวกและคิดลบ สามารถผสมผสานกันอยู่ในทุกวงสังคมได้ ในขณะเดียวกันครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ดังคำกล่าวโบราณที่ว่าจิตใจของมนุษย์นั้นยากแท้หยั่งถึง แต่ในโลกของการสื่อสารผ่านระบบโซเชียลที่รวดเร็ว รวมถึงการได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั้งในยุโรปอเมริกาและแน่นอนครับ ทางภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างสูงนั่นก็คือหลักปฏิบัติในการคิดดี เพื่อเสริมสร้างวิถีชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายแข็งแรงสังคมได้รับการยอมรับเป็นอย่างดี ดังนั้นครับความคิดที่ดีงามจึงเป็นสิ่งที่ต้องการในทุกวงสังคม โดยมีหลักปฏิบัตินะครับที่ครูบาอาจารย์แนะนำมาตลอดนั่นก็คือ หนึ่ง ปฏิบัติตามหลักศาสนาด้วยจิตที่เป็นสุข สอง รักและเคารพในสิทธิเสรีภาพของผู้คน สาม รักและชื่นชมตนเองอยู่เสมอ สี่ มีพลังแห่งความเชื่อและศรัทธารวมถึงปรารถนาให้ผู้คนและสังคมนั้นมีแต่ความสุข ห้า รักในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน หก หมั่นพัฒนาตนเองในทุกด้านด้วยความมุ่งมั่นและปรารถนาดี เจ็ด มองทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้เป็นโอกาส แปด พร้อมปล่อยวางและให้อภัยอยู่เสมอ เก้า ไม่ยอมให้ความโลภหรือกิเลสใดๆเข้าครอบงำจิตใจ สิบ สร้างความรู้สึกในทุกช่วงตอนของการดำเนินชีวิตแบบคนคุณภาพ ทุกท่านครับ ความคิดที่ดีงามจะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามา หากเรานำมาใช้ควบคู่กับศิลปะการพูดที่มี จะยิ่งมั่งมีสีสุข สมความปรารถนาที่ต้องการครับ การเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบผู้แบ่งปัน ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญทางสังคม ที่จะทำให้มีแต่ความสุขในวงกว้าง โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้รับแนวทางวิถีทาง ซึ่งสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้กับชีวิตส่วนตัวครอบครัวและสังคม เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ